ก็สวัสดีพี่น้องชาวสวนยางทุกท่านนะครับ พบกับบาวโรจน์อีกครั้งหนึ่งในสวนยางพารานะครับ วันนี้จะนำสาระเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เป็นชาวสวนยางมือใหม่นะครับ หลายท่านตอนนี้ก็กำลังเปิดหน้ายางใหม่นะครับ เป็นมือใหม่จริงๆ ก็เพิ่งจะเริ่มทำนะครับ เพิ่งจะเริ่มกรีดยางครั้งแรกนะครับ อาจจะมีวิธีการหรือดูวิธีหลายๆด้านใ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 นการเปิดกรีดครั้งแรกก็ก็อาจจะดูหลายๆท่านมาแล้ว แต่ทีนี้บาโรดก็อยากจะเสริมบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆเพื่อเป็นเกร็ดความรู้สำหรับพี่น้องชาวสวนยางมือใหม่นะครับ ก็เรื่องแรกเรื่องที่จะมานำเสนอวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับองศารอยกรีดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ปกตินั้นการกรีดยางนั้นระยะความสูงจากพื้นถึงรอยกรีดก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนใช่ไหมครับ หรือเมตรห้าสิบนะครับ ก็ระยะที่พอเหมาะนะครับที่ถูกต้องอแล้วก็ถนัดไม่สูงจนเกินไปไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ ส่วนรอยกรีดนั้นหลายท่านอาจจะสงสัยว่าโดยเฉพาะมือใหม่นะครับย้ำนะครับมือใหม่นะครับ ว่าการกรีดยางนั้นเราจะต้องเอียงร่องกรีดมากน้อยแค่ไหนนะครับบางท่านก็จะได้ข้อมูลมาแบบว่าให้ให้เอียงลงลึกๆ เพื่อที่จะให้น้ำยางได้ไหลคล่องๆนะครับ แต่ถ้าเราเอียงมากจนเกินไปประมาณห้าสิบลงมาเนี่ยมันก็จะทำให้ความสมดุลนะครับของหน้ายางน่ะไม่ไม่สม่ำเสมอ พูดง่ายว่าหน้ายางฝั่งหนึ่งลงไปถึงพื้นแล้วอีกฝั่งหนึ่งยังยังอยู่สูงลิบเลยอย่างเงี้ยนะถ้าเอียงมากจนเกินไปนะให้มันพอเหมาะแล้วก็ให้น้ำยางไหลสะดวกนะครับ ตามสูตรที่ถูกต้องจริงๆนะครับ ก็ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า องศานะครับ ของบาโลนนี่ประมาณ สามสิบห้า องศานะครับ สามสิบห้า องศานั้นจะทำให้การไหลของน้ำยางสะดวกขึ้นนะครับข้อดีของการเอียงองศาได้ได้ระดับที่พอเหมาะนั้นจะทำให้อย่างหน้าฝนเนี่ยหน้าฝนเนี่ยนะครับ น้ำยางไหลเร็ว แล้วก็ฝนที่อาบลำต้นเนี่ยก็จะไม่ค้างอยู่ตรงร่องกรีดนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดเชื้อราความชื้นเยอะก็จะทำให้เกิดเชื้อราเยอะฉะนั้นถ้าเราเอียงองศาน้อยนะครับ อย่างกลัวมันจะไม่สม่ำเสมอก็อาจจะเอียงประมาณ ยี่สิบห้า องศาอะไรประมาณนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะก็จะทำให้ร่องรอยกรีดเนี่ยมีน้ำขังในช่วงหน้าฝนนะครับคือการไหลก็ไม่สะดวกอยู่แล้ว เพราะว่าองศามันน้อยเกินไปนะครับฉะนั้น การเอียงองศาให้พอเหมาะนี่ก็จะช่วยให้การไหลของน้ำยางเร็วขึ้นดีขึ้นแล้วก็จะทำให้ ช่วงหน้าฝนน้ำก็จะไม่ได้ไปขังนานนะครับก็จะไม่ทำให้ความชื้นมันเยอะในหน้ายาง เราก็จะไม่ได้เสี่ยงต่อการเกิดเชื้อรานะครับ อันนี้องศาเนี่ยที่ถูกต้องควรที่อยู่ประมาณสามสิบ สามสิบห้าหรือสี่สิบห้า นะครับหลายท่านอาจจะทดลองดูว่าถ้าสามสิบห้าองศานั้น การไหลของน้ำยางก็อยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าพอเอียงสักสี่สิบห้าองศาจะเห็นได้ว่า น้ำยางไหลเร็วขึ้นไหลเอียงเนี่ยมันจะได้ ความ ได้ปริมาณได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเร็ว อันนี้มีส่วนนะครับอันนี้มีส่วนแต่ว่าถ้าเอียงมากกว่าสี่สิบห้าองศา มันก็อาจจะไม่เป็นผลดีก็คือเรื่องของ อความ เสมอความ ความเสถียรภาพ ระดับหน้ายางมันก็จะไม่ดู balance กันนะครับดูไม่ไม่ match กันเท่าไหร่กับพื้นดินนะครับฉะนั้น เอาเอียงพอเหมาะนะครับเอียงพอเหมาะสักสามสิบห้าองศาเนี่ยจะทำให้การไหลของน้ำยางคล่องขึ้นนะครับ อันนี้มีส่วนถึงจะเป็น บางส่วนเล็กๆน้อยๆในการกรีดก็ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ พอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับพี่น้องชาวสวนยางโดยเฉพาะมือใหม่นะครับอย่าลืมนะครับ การเอียงของร่ององศาเนี่ยก็มีส่วนสำคัญเช่นกันทำให้เกิดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าเอียงน้อยนะครับก็จะทำให้เกิดหน้าฝนในน้ำขัง ในร่องหน้าหน้ายางเยอะนานจนเกินไปก็จะเสี่ยงต่อการเกิดความชื้นเชื้อราก็จะเยอะนะครับถ้าเอียงองศาน้อยจนเกินไปแต่ถ้าเอียงสามสิบห้าองศา นะครับหรือสามสิบ สามสิบห้า สี่สิบองศาเนี่ยก็จะทำให้ได้การไหลของน้ำยางเร็วขึ้นดีขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการ สร้างความชื้นเกิดความชื้นเนื่องจากน้ำฝนที่ตกลงมาไม่ค้างนะครับก็ตกลงมาอาบตามลำต้นก็ไหลเลยลิดลิดลิดเลยก็จะทำให้ไม่เสี่ยงต่อการเกิดเชื้อรานะครับแล้วก็จะทำให้หน้ายางนั้น แห้งเร็วขึ้น แล้วก็การไหลตั้งแต่กรีดก็จะทำให้ได้ได้ความเร็วของน้ำยางที่ไหลเร็วขึ้นแล้วก็ได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้น นิดหน่อยนะครับ ก็ยังไงก็คิดว่าสาระดีๆ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่กำลังกรีดยางใหม่นะครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้บ่าวโรจน์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ